สวัสดีครับนักลงทุน ทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งทุกวันศุกร์กับผมแบงค์ไพโรจน์สุนทรโชติครับ
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ และนุ้ยนะคะณภาพรเปลืองอารมณ์ค่ะ
ครับวันนี้ก็เป็นต้นเดือนธันวาคมก็ใกล้สิ้นปีเข้ามาทุกขณะอีกสองสัปดาห์สามสัปดาห์ก็จะเข้าสู่บรรยากาศเทศกาลปีใหม่
ใช่แล้วอีก และที่สำคัญใกล้วันหยุดยาวด้วยค่ะ
กันแล้ว
วันนี้เป็นวัน ส่งท้ายวันหยุดยาววันจันทร์นั่นเองนะคะ
ใช่ เสาร์อาทิตย์จันทร์สำหรับหลายๆคนก็คงจะเตรียมตัวเดินทาง
อืม วางแผนเที่ยว <laughs> ใช่ค่ะกรุงเทพก็เริ่มเย็นๆแล้วนะ
ใช่เพราะว่าช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวแล้ว เริ่มหนาวอากาศเย็น
ต่างจังหวัดตอนนี้ก็น่าจะเย็นๆแล้วล่ะ
ๆใช่ตามยอดดอยก็นักนักท่องเที่ยว
ค่ะพี่
ก็เยอะพอสมควรอ่ะเราเริ่มต้นด้วยการเชิญชวน
อ่ะ บอกข่าวดี
ครับ
<laughs> เรียกเป็นข่าวดีละกันเนี่ยเพราะว่านิตยสาร
อ่าฮะ
Stock Review นะคะ
อืม
ของเรา by Business Line and Life เราได้ทำการเปิด
ครับ
รับสมัครสมาชิกรายเดือนและขออภัยค่ะ รายปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ก็ถ้าคุณผู้ชมที่สมัครเข้ามาตอนนี้นะคะ
สนใจ
ก็จะได้รับสองเล่มนี้ไปเลยค่ะ
เล่มพิเศษเดือนพฤศจิกายนกับเดือนธันวาคม
ค่ะก็จะขึ้นหัวว่ารักที่สุดคือในหลวงนะคะ
ครับ ครับเพื่อเก็บบันทึกแล้วก็ภาพทรงจำดีๆไว้โดยภายใน่
ใช
เล่มก็จะมีโครงการพระราชดำริที่พระองค์ท่านได้ทรงริเริ่มแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาตินะครับ
อืม ค่ะ
สำหรับราคาสมาชิกยังไงครับนุ้ย
ราคาสมาชิกนะคะก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะต่อ
ตอนหนึ่งปี
หนึ่ง ปีแล้ว
สิบสองเล่มด้วยกัน ครับ
บวกเล่มนี้เป็น สิบสี่เล่ม
สิบสี่เล่มหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ อยากให้เก็บไว้
อันนี้พิมพ์กระดาษอย่างดีมาก
เราก็เลยอยากจะส่งต่อความทรงจำดีๆนะคะ ให้กับทางด้านคุณผู้ชมได้เก็บไว้เป็นที่ระลึก และนอกจากนี้ภายในเล่มนอกจากจะมีเรื่องราวดีๆของในของพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วนะคะ ก็ยังมีหุ้นเด็ดด้วย
อ่านี่สำคัญ สำคัญ
<laughs> จากนักวิเคราะห์ในรายการของเรานะคะ ที่ได้มีการรวบรวมไว้นั่นเองนะคะ
ครับช่องทางการสมัครต้องทำยังไงบ้างครับนุ้ยครับ
ถ้าคุณผู้ชมนะคะสนใจที่จะสมัครนะคะ ก็มี สอง ช่องทางด้วยกันนะคะ
ครับ
ช่องทางแรกนะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด นะคะ สอง สี่ สาม แปด หนึ่ง สาม หก ค่ะ แล้วก็
ศูนย์เก้าเจ็ด สองสี่สาม แปดหนึ่งสามหก
แปดหนึ่ง
นะครับผม
ค่ะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่สะดวกในการคุยไลน์อาจจะแอดไลน์นะคะ
ครับ
หรือว่าเมมเบอร์โทรไว้เนี่ย ก็จะขึ้นมาอัตโนมัติเลย
อัตโนมัติ
หรือว่าถ้าหาไม่เจอ
อืม
ก็สามารถไป search ว่า
ลอง search ดู
Stock Review นะคะ ติดกันเลยเป็นตัวเล็กนะคะ
ครับ
ก็จะเจอนะคะ ก็สามารถไลน์มาพูดคุยกันได้ สอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ
อ่า ครับ
และที่สำคัญหนังสือ การเปิดรับสมัครสมาชิกนะคะ เราจะปิดรับสมัครภายในเดือนธันวาคมนี้ค่ะพี่แบงค์
อืม ครับ
อืม
ก็ถ้าใครช้าก็ต้องรอรอบต่อไปใช่
ใช่ กว่าจะเปิดก็หูยหลายปีหน้านู่นเลยนะคะ
ครับผมเราเราของเราไม่ได้เปิดบ่อยๆเฉพาะสมาชิกเท่านั้นแล้วก็กระดาษก็คุณภาพดีนะครับเรื่องเนื้อหาในภายในเล่มก็มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนนะครับ
ใช่ อืม ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
ก็ถ้าสนใจอย่าลืมกันนะคะ เพราะรีบๆไปเข้าหน่อยเข้ามาหน่อยนะคะ
ครับผม
เพราะว่าจาก ต่อเนื่องจากงานสัมมนาที่ผ่านมาก็มีคุณผู้ชมเนี่ยสมัครมาค่อนข้างเยอะแล้วทีเดียวนะคะ แล้วก็เราจะปิดภายในเดือนธันวาคมนี้ อย่าลืมนะคะ ฝากเบอร์โทรไว้นิดนึงค่ะ อีกรอบนะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด ค่ะ สอง สี่ สาม แปด หนึ่ง สาม หก นะคะ หรือ ไอ ดี Line Stock Review นั่นเองค่ะ
ครับผมอันนั้นก็เป็นข่าวดีๆที่นำมาฝากนักลงทุนนะครับผม
อืม ใช่ค่ะ
วันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์เราไปดูตลาดหุ้นไทยนิดนึงครับนุ้ยเปิดมาเป็นยังไงบ้าง
โอ้วันนี้เปิดมาเขียวเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ จุดค่ะ บวกขึ้นมานะคะ สองจุดเจ็ดสอง จุดค่ะ ก็สำหรับหุ้นนะคะที่มีอันดับการซื้อขายมากที่สุดค่ะ เช้านี้อันดับหนึ่งนะคะ ก็เป็นตัว พี ที ที อี พี ค่ะ ก็วันนี้อยู่ที่ราคา เก้าสิบเอ็ด บาทนะคะ บวกขึ้นมา สองบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ แล้วก็อันดับที่สองนะคะเป็นหุ้นปตทค่ะ บวกขึ้นมา ห้า บาทนะคะ อันดับที่สามเป็น พี ที ที จี ซี ค่ะ ก็บวกขึ้นมา หนึ่ง บาท แล้วก็อันดับที่สี่เป็นหุ้น แจ๊ส นั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็บวกขึ้นมา สิบห้า สตางค์ และอันดับที่ห้าเป็นหุ้น ซี พี ออ ค่ะ ก็บวกขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ก็ถือว่าสดใส
สามอันดับแรกก็เป็นหุ้นพลังงาน
พลังงาน
ซึ่งอันนี้ก็ตลาดหุ้นไทยก็เป็นไปในทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้นะครับดัชนีดาวโจนส์นะครับปิดบวกนะครับโดยทำสถิติปิดสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับเนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการพุ่งขึ้นของหุ้นกลุ่มพลังงานซึ่งตลาดหุ้นไทยก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันเลย
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ครับหลังจากราคาน้ำมันดิบปรับตัวขึ้นนะครับขารับมติของการประชุมของประเทศกลุ่มผู้ส่งออกน้ำมันหรือ
อืม
โอเปก นั่นเองนะครับในการปรับลดกำลังการผลิตอย่างไรก็ตามนะครับดัชนี
ค่ะ
NASDAQ และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดลบนะครับก็สวนทางกันโดยดัชนีดาวโจนส์ปิดที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน
ค่ะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดเก้าสาม จุดเพิ่มขึ้น หกสิบแปดจุดสามห้า จุดด้วยกันหรือเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับผม
อืม
อ่าหนุ่ยครับวันนี้
ครับ
รายการเราอาจจะสั้นไปนิดนึงเพราะว่าจะมี
อ่า
การถ่ายทอดพระราชพิธีสำคัญนะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ถ่ายทอดสด ค่ะ ของปวงชนชาวไทยด้วยค่ะอืม
ใช่ครับผม งั้นวันนี้
เราก็ลากันไปก่อนนะคะ
เราต้อง ใช่ครับก็เดี๋ยวถ้าสมมุติว่า ยังไงก็ลองติดตามทางพี่ม่อนทางเก้าสิบเจ็ดดูนะครับว่าว่า
ได้ค่ะถ้ามีถ่ายทอดยังไงเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีละกันนะคะ
ครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะลองขึ้นทาง Facebook แล้วกันนะครับว่า
ได้
ว่ารายการเราจะเข้ากี่โมงในก่อนเก้าสิบเจ็ดนะครับผม
กี่โมง ได้ค่ะ วันนี้ก็ลากันไปสั้นๆแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ